ซ้ายมือของผมเนี่ยคือไม้สักจากประเทศไทย ขวามือของผมคือไม้สักพม่า พูดถึงวัสดุที่ใช้ในการตกแต่งบ้านนะครับที่เรามักจะเห็นกันบ่อยๆเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นอะไรที่เป็นไม้แบบนี้นะครับผมเพราะว่าไม้เนี่ยจะให้ความรู้สึกที่ดูอบอุ่นเป็นธรรมชาติจากทั้งสีแล้วก็สัมผัสของเขานะครับก็เลยเหมาะแก่การนำมาตกแต่งบรรยากาศต่างๆภายในบ้านนะครับโดยปัจจุบันนี้คุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามีวัสดุทดแทนไม้ให้เราเลือกหลากหลายเลยนะครับแต่ว่าก็ยังมีอีกหลายคนครับที่มองว่าถ้าเรามีงบประมาณเพียงพอเราก็อยากที่จะใช้ไม้จริงกับบ้านของเรานะครับซึ่งไม้จริงที่เรียกได้ว่าเป็นที่นิยมของทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติรวมถึงจะเห็นได้บ่อยๆในบ้านหรูราคาแพงๆเนี่ยนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นไม้สักครับเมื่อพูดถึงไม้สักนะครับผมเองเนี่ยก็เคยสงสัยนะคุณผู้ชมว่าทำไมไม้สักเขาถึงมีราคาสูงนะฮะข้อดีของเขาคืออะไรบ้างนะก็เลยไปหาข้อมูลมานะครับก็พบว่าอย่างแรกเลยคือเรื่องของความแข็งแรงครับอย่างคนไทยสมัยก่อนเนี่ยนะเขาสามารถที่จะเอาไม้สักเนี่ยมาทำบ้านได้ทั้งหลังเลยนะตั้งแต่งานโครงสร้างพื้นผนังไปจนถึงเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านนะครับซึ่งข้อมูลจากกรมป่าไม้เนี่ยเขาจัดให้ไม้สักเนี่ยเป็นไม้ประเภทที่เรียกว่าไม้เนื้ออ่อนเกือบแข็งครับซึ่งไม้ประเภทนี้คุณผู้ชมเขามีความแข็งแรงพอที่เราจะเอาไปทำเป็นโครงสร้างบ้านได้นะครับแต่อีกในนึงเนี่ยเนื้อไม้เขาก็จะไม่ได้แข็งจนเกินไปดังนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะมาทำเฟอร์นิเจอร์นะครับที่จะมีการลง detail รายละเอียดต่างๆได้นะครับนอกจากนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นไม้ธรรมชาติคุณผู้ชมก็จะไม่ได้มีพวกสารเคมีอย่างเช่นสารฟอร์มาลดีไฮด์ต่างๆปะปนอยู่นะครับเวลาเราเอาเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากไม้สักหรือองค์ประกอบต่างๆที่ทำจากไม้สักมาตกแต่งบ้านเนี่ยก็จะค่อนข้างปลอดภัยต่อสมาชิกทุกคนในบ้านด้วยครับแต่ด้วยความที่เป็นไม้เนี่ยผมว่าหลายๆคนก็น่าจะกังวลเรื่องของปลวกมอดหรือว่าแมลงต่างๆนะครับผมซึ่งด้วยความเป็นไม้สักครับตัวเนื้อไม้เขาเนี่ยจะมีน้ำมันสักหรือว่าน้ำมันบางชนิดคุณผู้ชมที่แมลงหรือว่ามอดปลวกต่างๆเขาไม่ชอบนะครับก็จะช่วยกันแมลงเหล่านี้ได้นะครับเราจะเห็นได้จากพวกวัดหรือว่าโบสถ์ต่างๆทั้งภาคเหนือนะที่เขาแบบก่อสร้างด้วยไม้สักทั้งหลังเลยเนี่ยนะครับเวลาผ่านไปประมาณ100 กว่าปีแล้วปัจจุบันนี้ก็ยังคงสภาพที่ดีอยู่ได้นะครับถัดมาครับก็คือเรื่องของความสวยงามนะอันนี้จริงๆแล้วเป็นเรื่องรสนิยมของแต่ละคนเลยนะครับแต่ถ้าถามผมเนี่ยส่วนตัวก็คือถ้าเปรียบเทียบสีสันลวดลายต่างๆของไม้สักกับไม้อื่นๆในประเทศไทยอย่างเช่นไม้แดงหรือไม้มะค่าเนี่ยไม้สักเนี่ยจะดูมีความสวยงามมากกว่านะครับประกอบไปกับความแข็งแรงต่างๆข้างต้นที่ผมบอกไปเนี่ยก็ยิ่งทำให้ไม้สักเนี่ยน่าใช้มากขึ้นไปอีกนะสุดท้ายครับก็คือไม้สักเนี่ยเป็นไม้ที่ต้องใช้ระยะเวลาในการเติบโตหลายสิบปีเลยกว่าจะแข็งแรงพอที่จะเอามาทำเป็นบ้านหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับอย่างประเทศไทยเราเนี่ยจริงๆแล้วเรามีไม้สักเยอะมากเลยนะทั้งบริเวณภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าเราตัดไม้สักไปเยอะเลยนะครับป่าไม้สักธรรมชาติในบ้านเราแทบจะไม่มีแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยด้วยความที่ไม้สักหายากขึ้นก็เลยทำให้ราคาของเขาเนี่ยสูงขึ้นตามไปด้วยครับ โดยไม้สักในประเทศไทยนะครับที่เราตัดมาใช้กันทุกวันนี้คุณผู้ชมจะมีอายุเฉลี่ยนะประมาณสัก 30-40 ปีนะครับผมเราอาจจะนึกว่านานแล้วนะแต่จริงๆแล้วนะครับจากภาคเหนือเรานะถ้าขยับขึ้นไปอีกนิดนึงเราจะเจอกับประเทศเพื่อนบ้านเราก็คือประเทศพม่านะครับประเทศพม่าเนี่ยนะครับเขาขึ้นชื่อเรื่องไม้สักเหมือนกันนะครับแล้วก็ไม้สักของเขาเนี่ยมีความแตกต่างกับเราที่ชัดเจนเลยคือเรื่องอายุของการเติบโตคือเขาจะมีอายุเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 80 ปีขึ้นไปถึงจะถูกตัดมาใช้งานนะครับผมแต่ผมจะเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆเลยจากของจริงที่ผมนำมานี้นะฮะซ้ายมือของผมเนี่ยคือไม้สักจากประเทศไทยขวามือของผมคือไม้สักพม่านะครับผมไม้สักจากประเทศไทยเนี่ยอายุเฉลี่ยที่เอามาเนี่ยประมาณ 30 กว่าปีนะครับส่วนไม้สักพม่าที่เห็นนี่คืออายุประมาณ100 กว่าปีนะครับสิ่งที่แตกต่างเห็นได้ชัดเลยคือเรื่องขนาดก่อนนะครับผมพอไม้สักไทยเนี่ยมีอายุประมาณ 30 กว่าปีเนี่ยเขาก็จะลำต้นไม่ใหญ่มากนะครับวงปียังไม่เยอะแล้วอีกอย่างหนึ่งจะเห็นว่ามีกระพี้ไม้ค่อนข้างเยอะกระพี้ไม้เนี่ยก็คือส่วนของไม้ที่สีอ่อนๆที่อยู่รอบๆตรงนี้นะครับเขาจะมีองค์ประกอบของน้ำค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้อัตราการยืดหดของไม้สักประเทศไทยจะอยู่ที่ประมาณสัก 5-10% นะครับแต่ว่าถ้าเป็นไม้สักพม่าคุณผู้ชมอัตราการยืดหดเนี่ยเขาจะอยู่ที่ประมาณ 1-3% เท่านั้นเองแล้วจะเห็นได้ว่าไม่มีกระพี้ไม้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตัวไม้ตรงนี้เลยนะครับผมดังนั้นก็เลยทำให้ลวดลายและก็สีสันต่างๆเนี่ยจะดูสวยงามกว่าด้วยนะครับรวมไปถึงการใช้งานด้วยคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเอาไม้สักที่มีอายุเยอะๆไปทำพวกบานประตูหน้าต่างหรือว่าทำพื้นบ้านเราเนี่ยนะครับพออัตราการหดขยายเขาน้อยลงโอกาสที่จะเกิดการบิดการงอต่างๆเนี่ยก็จะน้อยลงด้วยครับและสิ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือเรื่องของความแข็งแรงนะครับด้วยธรรมชาติของไม้เนี่ยยิ่งเขามีอายุมากเนี่ยลำต้นเขาก็จะมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นอยู่แล้วแต่ด้วยความที่เป็นไม้สักด้วยเขาจะมีตัวเนื้อยางอยู่ในตัวเนื้อไม้เขาอยู่แล้วนะครับยิ่งอายุมากเนี่ยตัวยางตัวนี้ก็จะมากขึ้นด้วยซึ่งเขาก็จะมีคุณสมบัติก็คือเรื่องของกลิ่นที่พวกปลวกมอดแมลงต่างๆไม่ชอบก็จะทำให้สามารถกันแมลงพวกนี้ได้ดีมากขึ้นด้วยครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าแล้วทำไมประเทศพม่าเนี่ยเขาถึงยังมีไม้สักที่อายุ 80 กว่าปีขึ้นไปใช้งานกันอยู่ทุกวันนี้นะครับผมคำตอบก็คือป่าไม้สักของประเทศพม่านะคุณผู้ชมเขามีระบบการจัดการที่ดีจากประเทศอังกฤษตั้งแต่สมัยล่าอาณานิคมแล้วนะครับวิธีการก็คือเขาจะมีการจำกัดพื้นที่ของผืนป่าไม้สักเนี่ยนะครับแล้วก็มีการกำหนดโควต้าในแต่ละล็อตที่จำกัดนะคุณผู้ชมซึ่งวิธีการปลูกคือเขาจะปล่อยให้ต้นไม้เหล่านี้เติบโตไปตามธรรมชาตินะครับพอเวลาผ่านไปนานๆนะครับมีการหมุนเวียนของการตัดก็เลยทำให้ไม้สักพม่าปัจจุบันนี้นะครับมีอายุเฉลี่ยของการเติบโตอยู่ที่ 80 ปีขึ้นไปได้อยู่นะครับจะเห็นได้ว่านี่คือตัวอย่างนะของการที่มีระบบการจัดการที่ดีนะครับก็เลยทำให้คนรุ่นหลังเนี่ยมีทรัพยากรดีๆให้ใช้กันต่อไปครับ และตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่ห้องอาหารของโรงแรม Mandarin Oriental Bangkok นะคุณผู้ชม ซึ่งในพื้นที่พักผ่อนหลาย ๆ จุดในโครงการนี้นะครับเขาก็มีการนำเอาไม้สักพม่ามาตกแต่งด้วยนะครับ ตั้งแต่ส่วนพักอาศัยที่ผมพาไปก่อนหน้านี้นะครับมาจนถึงพื้นที่ห้องอาหารตรงนี้นะครับผมซึ่งพื้นที่ส่วนนี้คุณผู้ชมจะเป็นส่วนรับประทานอาหารที่อยู่กึ่งๆ กลางแจ้งนิดนึง ด้านบนเนี่ยจะมีหลังคาคลุมนะแต่ก็จะมีบางส่วนที่โดนแดดด้วยนะครับเขาก็เลือกใช้ไม้สักพม่านี่แหละมาปูเป็นพื้น เพราะว่าจะทนต่อสภาพอากาศนะครับรวมถึงด้วยความที่ไม้สักพม่าเขาเป็นไม้ที่มีลำต้นใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเขาเอามาทำเป็นพื้นไม้เนี่ยเราจะได้หน้าไม้ที่ค่อนข้างกว้าง อันนี้จะเป็นไม้สักที่กว้างประมาณ 6 นิ้วนะครับ แล้วด้วยพื้นที่ตรงนี้ครับจะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้าง public หน่อย คือจะมีคนเยอะๆมาใช้งานกันนะครับ ด้วยความที่เป็นไม้จริงเนี่ยบางทีถ้ามีการสึกมีรอยอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถที่จะขัดผิวไม้ได้ แล้วก็เคลือบสีใหม่นะครับก็จะทำให้การใช้งานสามารถใช้งานได้ในระยะยาวครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของเฟอร์นิเจอร์เนี่ยอย่างเช่นโต๊ะเนี่ยนะครับเขาก็เลือกใช้เป็นไม้สักพม่าเหมือนกัน ก็เลยทำให้ได้โต๊ะที่เป็นไม้แผ่นใหญ่ๆแผ่นเดียวนะครับและด้วยความที่เป็นไม้สักทองนะครับโทนสีของเขาเนี่ยก็จะออกเป็นสีน้ำตาลทองที่ดูหรูหราเข้ากับรูปแบบของการตกแต่งภายในของโรงแรมแห่งนี้ด้วยครับ แล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะครับกับโรงแรม Mandarin Oriental Bangkok ด้วยนะครับแล้วก็ตัวอย่างเฟอร์นิเจอร์รวมถึงพื้นไม้ต่างๆ ที่ทำมาจากไม้สักพม่าแท้ๆ จากบริษัท TPS Group กับไม้แบรนด์ WoodDen ครับโดยบริษัทนี้นะครับเขาจะมีโรงเลื่อย และก็แปรรูปไม้สักเนี่ยอยู่ที่ประเทศพม่าเลยนะครับแล้วเขาก็จะนำไม้ที่แปรรูปมาแล้วเนี่ยส่งมาที่ประเทศไทย เพื่อที่จะผลิตเป็น product ที่สำเร็จรูปพร้อมขายแล้วก็จัดจำหน่ายนะครับโดย product ของเขาเนี่ยนะครับก็จะมีตั้งแต่พื้นบันไดประตูรวมถึงเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ มีหมดเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยไม้สักที่เขานำเข้ามาจากประเทศพม่าเนี่ยนะครับก็จะได้รับใบ certificate จากประเทศพม่าด้วยนะครับเพื่อเป็นการรับรองว่าคือไม้สักจากพม่าแท้ๆครับโดยไม้สักแบรนด์ WoodDen เนี่ยนะครับเขาเคยมีส่วนร่วมในโครงการใหญ่ๆหลายโครงการเลยคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็น Armani Hotel บนตึก Burj Khalifa ที่ดูไบนะครับรวมถึงเรือยอชต์ Eclipse ของเจ้าของสโมสรเชลซีก็ไปปูพื้นบนเรือลำนั้นมาแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าสถานที่เหล่านี้เนี่ยจะมีทั้งอากาศที่ร้อนจัดหนาวจัดมีลมทะเลทราย มีไอเค็มทะเล จึงเหมาะแก่การที่จะใช้ไม้สักพม่านั่นเองครับ และถ้าคุณผู้ชมสนใจไม้สักแบรนด์ WoodDen นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ติดต่อเอาไว้ให้นะครับ หรือว่าจะไปที่โชว์รูมของเขาเลยก็ได้ครับ ตั้งอยู่ที่กรุงเทพนนทบุรีซอย 13 นะครับ ซึ่งเมื่อเราซื้อไม้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ทางบริษัทเนี่ยเขาจะมีช่างผู้เชี่ยวชาญเนี่ยไปติดตั้งให้ที่หน้างานด้วยนะครับ เนื่องจากว่าตัวไม้เขาจะมีมูลค่ามาก ดังนั้นเนี่ยถ้าช่างยังไม่เชี่ยวชาญ หรือว่ายังไม่คุ้นเคยกับการติดตั้งไม้สักจริงๆเนี่ยอาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับ และนี่ก็คือไม้สักพม่านะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเหมาะกับคนที่มีงบประมาณในระดับหนึ่งแล้วก็รักในความเป็นไม้จริง ชอบสีสันลวดลายของไม้สักนะครับ รวมไปถึงความคงทนแข็งแรงในการใช้งานในระยะยาวด้วยนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็มาจากระยะเวลาในการเติบโตที่เหมาะสม รวมไปถึงมีบริษัทที่มีการผลิตและแปรรูปที่ได้มาตรฐานน่าเชื่อถือด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆ คนที่กำลังมองหาวัสดุแบบไม้จริงที่จะใช้ในการตกแต่งบ้านนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ